สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับทวีปแอฟริกากันนะครับ เรามาดูในหัวข้อแรกกันเลยนะครับ ในหัวข้อแรกนะครับก็จะเป็นลักษณะทางกายภาพของทวีปแอฟริกานะครับ ซึ่งเรามาดูในหัวข้อแรกนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของที่ตั้งนะนั่นเองนะครับ ทวีปแอฟริกานะครับ ตั้งอยู่ประมาณละติจูดที่ สามสิบเจ็ด องศาเหนือถึง สามสิบสี่ องศาใต้ ลองจิจูดที่ ห้าสิบเอ็ด องศาตะวันออกถึง สิบเจ็ด องศาตะวันตก โดยมีเส้นศูนย์สูตรนะครับลากผ่านผ่านกลางทวีปนะครับทำให้ครึ่งหนึ่งของทวีปแอฟริกานะครับ อยู่ทางซีกโลกเหนือแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งนะครับ ก็จะอยู่ ทางซีกโลกใต้นั่นเองครับ ต่อมานะครับเป็นอาณาเขตนะครับ ทิศเหนือนะครับ ติดต่อกับทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับ โดยมีช่องแคบยิบรอลตานะครับ เป็นทางออกสู่มหาสมุทรแอตแลนติกครับคลองสุเอซและก็ทะเลแดงเป็นทางออกมาสู่มหาสมุทรอินเดียนั่นเองครับ ทิศตะวันออกนะครับ ติดต่อกับทะเลแดง อ่าวเอเดน และมหาสมุทรอินเดีย เกาะในมหาสมุทรอินเดียครับ ทิศใต้นะครับ ติดต่อกับมหาสมุทรอินเดีย และมหาสมุทรแอตแลนติกครับ ทิศตะวันตกนะครับ ติดต่อกับมหาสมุทรแอตแลนติก มีอ่าว กินีนะครับ เป็นอ่าวที่ใหญ่ทางตอนกลางของทวีปครับ ขนาดนะครับ มีเนื้อที่ประมาณ สามสิบ ล้านหนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ตารางกิโลเมตรครับ เป็นทวีปที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสองของโลกนะครับ รองจากทวีปเอเชียและใหญ่กว่าทวีปยุโรปถึง สาม เท่าครับ ความยาวนะครับวัดจากเหนือสุดไปใต้สุดได้ประมาณ แปดพัน กิโลเมตรนะครับ ส่วนความกว้างนะครับ วัดจากตะวันออกไปตะวันตกนะครับ ได้ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย กิโลเมตรครับ ต่อมานะครับ เรามาดูในส่วนของการแบ่ง ภูมิภาคของทวีปแอฟริกานะครับ ซึ่งสามารถแบ่งได้เป็นห้าภูมิภาคนะครับ เรามาดูภูมิภาคแรกนะครับ ก็จะเป็นแอฟริกาเหนือนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยประเทศแอลจีเรีย อียิปต์ ลิเบีย โมร็อกโก ซูดาน และตูนิเซียครับ ซึ่งลักษณะเด่นของภูมิภาคแอฟริกาเหนือนะครับ ก็จะมีทะเลทรายซาฮารานะครับ เป็นทะเลทรายที่มีความแห้งแล้ง และมีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนั่นเองครับ ต่อมานะครับ เป็นภูมิภาคแอฟริกาตะวันตกนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยประเทศเบนิน บูกินาฟาโซ เคปเวิร์ด โกตดิวัว แกมเบีย กานา กินี กินีบิสเซา ไลบีเรีย มาลี มอริเตเนีย ไนเจอร์ ไนจีเรีย เซเนกัล เซียราลีโอน และโตโกนะครับ ซึ่งภูมิภาคนี้นะครับ ก็จะมีอ่าวกินีและ เป็นอ่าวที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในทวีปแอฟริกานั่นเองครับ ต่อมานะครับเป็นภูมิภาคแอฟริกาตะวันออกนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยประเทศบูรุนดี คอโมโรส จิบูตี เอธิเรีย เอธิโอเปีย เคนยา มาดากัสการ์ มาลาวี มอริเชียส โมซัมบิก เรอูเนียง รวันดา เซเชล โซมาเลีย แทนซาเนีย ยูกันดา แซมเบีย ซิมบับเว นะครับ ซึ่งภูมิภาคนี้นะครับก็จะมีเกาะมาดากัสการ์นะครับ เป็นเกาะที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในทวีปแอฟริกานั่นเองครับ ต่อมานะครับเป็นภูมิภาคแอฟริกากลางนะครับ ประกอบไปด้วยประเทศแองโกลา แคเมรูน สาธารณรัฐแอฟริกากลาง ชาด คองโก อิเควทอร์เรียวกินี กาบอง เซาโตเม และปรินซิเป ซาอีครับ ซึ่ง ลักษณะนะครับก็จะเป็นป่าดิบชื้น ลุ่มน้ำคองโกนะครับ เป็นป่าที่มีขนาดใหญ่ที่สุด และมีความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศมากที่สุดในทวีปแอฟริกาครับ ต่อมานะครับเป็นภูมิภาคแอฟริกาใต้นะครับ ประกอบไปด้วยประเทศบอตสวานานะครับ เลโซโท นามิเบีย สาธารณรัฐแอฟริกาใต้ และสวาซิแลนด์นะครับ ซึ่งประเทศแอฟริกาใต้นะครับ ก็เป็นประเทศที่มีความเจริญทางด้านเศรษฐกิจและสังคมมากที่สุดในทวีปแอฟริกานั่นเองครับ ต่อมานะครับเป็นลักษณะภูมิประเทศนะครับ ลักษณะภูมิประเทศนะครับของแอฟริกาใต้นะครับ สามารถแบ่งออกได้เป็นสี่เขต คือหนึ่งนะครับ เขตที่ราบสูงของเทือกเขานะครับ สอง ที่ราบชายฝั่งทะเลและที่ราบลุ่มแม่น้ำครับ สาม แอ่งหรือแอ่งแผ่นดินครับ สี่นะครับ เกาะและหมู่เกาะนะครับ อ่าเรามาดูอ่าอันแรกเลยนะครับ ก็คือที่ราบสูงและเทือกเขานะครับ ก็จะประกอบไปด้วยเทือกเขาแอตลาสที่ราบที่ราบสูงเอธิโอเปีย แล้วก็เทือกเขาดาเคนเบิร์กนะครับอ่าในส่วนนี้นะครับก็จะมีภูเขาคิริมันจาโรนะครับ มีความสูงประมาณ ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบห้า เมตรนะครับ จากระดับทะเลปานกลางนะครับ เป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในทวีปแอฟริกานะครับอ่าและก็มียอดเขานะครับ มีหิมะปกคลุมตลอดปีนั่นเองครับ ต่อมา มาดูในเรื่องของที่ราบชายฝั่งแล้วก็ที่ราบลุ่มแม่น้ำนั่นเองครับ ก็จะมีที่ราบลุ่มแม่น้ำไนล์ที่ราบชายฝั่งทะเลประเทศเซเนกัลนะครับในส่วนนี้นะครับ พื้นที่ลุ่มแม่น้ำไนล์นะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นที่ราบที่เกิดจากตะกอนนะครับสองฝั่งแม่น้ำทับถมกันทำให้เกิดความอุดมสมบูรณ์นะครับ เป็นแหล่งเกษตรกรรมที่สำคัญ และเป็นบริเวณที่มีประชากรอาศัยอยู่หนาแน่นนั่นเองครับ ต่อมานะครับก็คือแอ่งหรือแอ่งแผ่นดินนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยแอ่งดินเดลจูบนะครับ หรือแล้วก็แอ่งดินคองโกนั่นเองครับ เป็นลักษณะภูมิประเทศเด่นของทวีปแอฟริกานะครับ ที่ก่อให้เกิดทะเลทราย เช่น ทะเลทรายซาฮารา ทะเลทรายคาลาฮารีนั่นเองครับ ต่อมานะครับ มาดูในเรื่องของเกาะและหมู่เกาะนะครับ ก็จะมีเกาะซาตูเม แล้วก็เกาะมาดากัสการ์นั่นเองครับ เกาะมาดากัสการ์นะครับ ก็เป็นเกาะที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในทวีปแอฟริกานะครับ ตั้งอยู่ทางตะวันออกของทวีปในมหาสมุทรอินเดียนะครับ มีเนื้อที่ประมาณ ห้าแสนแปดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสิบสาม ตารางกิโลเมตรนั่นเองครับ ต่อมานะครับเรามาดูในเรื่องของลักษณะภูมิอากาศและพืชพันธุ์ธรรมชาตินะครับแอฟริกาใต้นะครับอยู่ระหว่างละติจูดที่ สามสิบเจ็ด องศาเหนือถึง สามสิบห้า องศาใต้นะครับโดยมีเส้นศูนย์สูตรนะครับลากผ่านตอนกลางของทวีปนะครับทำให้เนื้อที่ประมาณ สามในสี่ ส่วนของทวีปอยู่ในเขตร้อนและมีพื้นที่เพียงหนึ่งในสี่ที่อยู่ในเขตอบอุ่นนั่นเองครับ เรามาดูในเขตภูมิอากาศแรกนะครับก็เป็นเขตภูมิอากาศแบบร้อนชื้นแถบศูนย์สูตรนะครับก็จะมีอุณหภูมิสูงตลอดปีนะครับเฉลี่ยมากกว่า สิบแปด องศานะครับไม่มีฤดูหนาวมีปริมาณฝนตกชุกตลอดปีพบบริเวณประเทศคองโกและชายฝั่งตะวันออกของเกาะมาดากัสการ์นั่นเองครับ ในส่วนของลักษณะพืชพันธุ์ธรรมชาตินะครับก็จะเป็นแบบป่าดิบชื้นนะครับต้นไม้มีลำต้นสูงใหญ่มีใบเขียวชอุ่มตลอดปีและมียังและยังมีพืชชั้นล่างนะครับเช่นบอนเฟิร์นแล้วก็หวายนั่นเองครับต่อมานะครับเป็นเขตภูมิอากาศแบบสะวันนานะครับมีอุณหภูมิสูงและความชื้นนะครับปานกลางมีฤดูฝนและฤดูแล้งนะครับสลับกันอากาศแห้งแล้งในฤดูหนาวนะครับพบบริเวณที่ติดอยู่กับภูมิอากาศแถบศูนย์สูตรนะครับทั้งตอนเหนือตอนใต้และด้านตะวันตกของเกาะมาดากัสการ์นั่นเองครับ ลักษณะพืชพันธุ์ธรรมชาตินะครับก็จะเป็นแบบทุ่งหญ้าเขตร้อนนั่นเองครับมีต้นไม้แบบพุ่มประปรายและเป็นป่าโปร่งสลับกับทุ่งหญ้าสูงพืชที่พบนะครับก็เช่นปาล์มอะเคเซียแล้วก็เบาบับนั่นเองครับต่อมานะครับเป็นเขตภูมิอากาศแบบทะเลทรายครับอากาศร้อนจัดในช่วงเวลากลางวันนะครับและเย็นจัดในช่วงเวลากลางคืนครับมีปริมาณน้ำฝนเฉลี่ยน้อยกว่า สองร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรต่อปีพบบริเวณทะเลทรายซาฮารานะครับทะเลทรายนามิบและก็ทะเลทรายคาลาฮารีนั่นเองครับต่อมา ลักษณะพืชพันธุ์ธรรมชาตินะครับก็เป็นแบบพืชทะเลทรายนั่นเองครับก็จะพบมากก็เป็นจำพวกกระบองเพชรไม้พุ่มและก็ไม้หนามนั่นเองครับต่อมานะครับเป็นเขตภูมิอากาศแบบกึ่งทะเลทรายนะครับก็จะเป็นอากาศที่แห้งแล้งในฤดูหนาวนะครับฤดูแล้งยาวนานกว่าฤดูฝนบางเดือนก็อาจจะมีฝนตกนะครับพบบริเวณพื้นที่ระหว่างเขตทะเลทรายกับเขตสะวันนานะครับทั้งตอนบนแล้วก็ตอนใต้ของทวีปนะครับและทางด้านตะวันตกเฉียงใต้ของเกาะมาดากัสการ์นั่นเองครับ ลักษณะพืชพันธุ์ธรรมชาตินะครับก็จะเป็นแบบทุ่งหญ้านะครับ เป็นทุ่งหญ้าแบบสั้นๆนะครับมีต้นไม้ขึ้นน้อยมักเป็นพืชใบ ใบมันเล็กนะครับหรือพืชหนามนั่นเองครับต่อมานะครับเป็นเขตภูมิอากาศแบบเมดิเตอร์เรเนียนนะครับก็จะเป็นอากาศร้อนและก็แห้งแล้งในฤดูร้อนนะครับในฤดูหนาวนะครับก็จะเป็นอากาศแบบอบอุ่นนะครับมีฝนตกพบบริเวณใกล้กับทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับบริเวณหุบเขาของเทือกเขาแอตลาสชายฝั่งตอนเหนือของประเทศโมร็อกโกนะครับแอลจีเรียและตูนิเซียนะครับรวมถึงชายฝั่งตะวันตกเฉียงใต้ของทวีปแอฟริกาด้วยนะครับ ลักษณะพืชพันธุ์ธรรมชาตินะครับ ก็จะเป็นแบบพืชใบแข็งนะครับ ต้นไม้ใบแข็งและมีสีเขียวมัน รวมถึงไม้พุ่มและไม้หนามที่ทนสภาพกึ่งแล้งได้ดี เช่น คอร์กโอ๊ก มะกอก แล้วก็ส้มนั่นเองครับ ต่อมานะครับ เป็นเขตภูมิอากาศแบบอบอุ่นชื้นนะครับ ไม่ไม่มีฤดูแล้งนะครับ มีฝนตกทุกเดือนและมีความชื้นตลอดปี พบบริเวณชายฝั่งตะวันออกของแอฟริกาใต้ เลโซโท เอส วาตินี และบางส่วนของเกาะมาดากัสการ์นั่นเองครับ ลักษณะพืชพันธุ์ธรรมชาตินะครับ ก็จะเป็นแบบป่าไม้ใบกว้างนะครับ เป็นป่าไม้ใบกว้างที่พบทั้งไม้ผลัดใบ ไม้ผลัดใบ และไม้พุ่ม บางแห่งมีทุ่งหญ้า พืชพันธุ์ธรรมชาติก็ได้แก่เมเปิล สน และก็บีชนั่นเองครับ ต่อมานะครับ เป็นเขตภูมิอากาศแบบที่สูงนั่นเองครับ อุณหภูมิก็จะมีความแตกต่างกัน โดยอุณหภูมิจะลดตามระดับความสูงครับ พบบริเวณทางตะวันออกของทวีป เช่น บริเวณภูเขาคิลิมันจาโรนะครับ ที่ราบสูงเคนยา แล้วก็ที่สูงเอธิโอเปียนั่นเอง ครับ ต่อมานะครับ เป็นลักษณะพืชพันธุ์ธรรมชาตินะครับ ก็จะเป็นแบบป่าไม้เขตร้อน และก็ไม้สกุลสนนั่นเองครับ มีไม้เขตร้อนบริเวณเชิงเขานะครับ แล้วก็ที่ราบสูงบริเวณที่อยู่สูงขึ้นไป มีไม้สกุลสนและต้นไม้จะน้อยลงจนถึงเส้นขอบหิมะครับ มีหิมะปกคลุมตลอดปีครับ สำหรับสัตว์ป่าในทวีปแอฟริกาใต้นะครับ ก็จะมีหลากหลายนะครับ เรามาเริ่มที่อันแรกเลยนะครับ ก็คือสิงโตนะครับ ก็จะพบได้ทั่วไปในทวีปแอฟริกานะครับ ตัวผู้ก็จะมีลักษณะเป็นแผงคอสวยงาม มีลำตัวขนาดใหญ่ น้ำหนักก็อยู่ประมาณ สองร้อย กิโลกรัมนะครับ ส่วนตัวเมียก็มีขนาดเล็กกว่าเล็กน้อย และไม่มีแผงคอนั่นเองครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นเสือชีต้านั่นเองครับ เป็นสัตว์บกที่วิ่งเร็วที่สุดในโลก โดยสามารถวิ่งได้ประมาณ หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นสัตว์นักล่าที่มีความว่องไวอย่างมาก โดยจะออกหากินในเวลากลางวัน ส่วนที่เป็นอาหารของเสือชีต้านั้นก็จะเป็นพวกกวาง ม้าลาย แล้วก็กระต่ายป่านั่นเองครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นช้างแอฟริกานะครับ เป็นสัตว์บกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ โดยมีลักษณะเด่นอยู่ที่ใบหูทั้งสองข้างนะครับ มีขนาดใหญ่คล้ายใบพัดนะครับ ผิวหนังหยาบแล้วก็ย่นนะครับ ออกหากินในเวลากลางวันและกลางคืนนะครับ อาหารที่มักกินบ่อยก็เป็นพวกผลไม้ใบไม้สด แล้วก็เปลือกไม้นั่นเองครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นแรดขาวนะครับ พบได้มากในทวีปแอฟริกาตอนใต้นะครับ ถือเป็นสัตว์บกที่มีขนาดใหญ่รองมาจากช้างแอฟริกา โดยมีความสูงประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดเก้า เมตรนั่นเองครับ และมีน้ำหนักประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง สามพันหกร้อย กิโลกรัมครับ ต่อมานะครับเป็นยีราฟนะครับ เป็นสัตว์บกที่มีความสูงที่สุดในโลกนะครับ เป็นสัตว์กินพืชนะครับ โดยจะกินใบไม้หรือยอดไม้ที่อยู่บนต้นไม้สูงนะครับ มักจะอยู่รวมกันเป็นฝูงนั่นเองครับ ต่อมานะครับมาดูในเรื่องของภาษานะครับ ในทวีปแอฟริกานะครับมีภาษาพูดอยู่ไม่น้อยกว่า หนึ่งพัน ภาษานะครับ เนื่องจาก เป็นทวีปที่มีประชากรอยู่หลายเผ่าพันธุ์นะครับ แต่อาจแบ่งออกได้เป็น สี่ กลุ่มนะครับ เรามาดูกลุ่มแรกนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มภาษาเซมิติกนะครับ ก็ได้แก่ภาษาอาหรับนะครับ ซึ่งเป็นภาษาของคนส่วนใหญ่ในทวีปแอฟริกาเหนือนั่นเองครับ ต่อมานะครับ กลุ่มที่สองนะครับก็จะเป็นกลุ่มภาษาซูดานนะครับ เป็นภาษาของประชากรในประเทศต่างๆนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ในเขตทุ่งหญ้าสะวันนาทางตอนใต้ของทะเลทรายซาฮารานั่นเองครับ ต่อมานะครับเป็นกลุ่มภาษาบันตูนะครับ เป็นภาษาของประชากรในประเทศต่างๆนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ทางภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกของทวีปนะครับ รวมทั้งบางประเทศที่อยู่ทางตอนใต้ด้วยครับ ต่อมานะครับเป็นกลุ่มภาษาเฮาซานะครับ เป็นกลุ่มภาษาทางการค้าของประชากรทางภาคตะวันออกของทวีปนั่นเองครับ ต่อมาเรามาดูในเรื่องของศาสนานะครับ ประชากรส่วนใหญ่ในทวีปแอฟริกานะครับ ยังมีความเชื่อและปฏิบัติตามความเชื่อนั้นสืบต่อกันมานะครับ ตั้งแต่บรรพบุรุษมาหลายชั่วอายุคนครับ เช่นเรื่องจิตวิญญาณ อำนาจของดวงดาว ภูเขา ต้นไม้ แล้วก็สิ่งมหัศจรรย์นะครับ ส่วนศาสนาที่นับถือกันมากนะครับ ก็ได้แก่ศาสนาคริสต์ มีผู้นับถือมากที่สุดรองลงมาจากศาสนาอิสลามนั่นเองครับ ต่อมานะครับเรามาดูในเรื่องของการศึกษานะครับแอฟริกาใต้นะครับยังคงเป็นทวีปที่มีความยากจน และต้องพัฒนาทางด้านวิทยากรสมัยใหม่นะครับ แม้ความก้าวหน้าในโลกปัจจุบันนะครับ จะเป็นเครื่องกระตุ้นให้ประชากรและรัฐบาลของประเทศต่างๆ ด้วยการยกระดับและการขยายการศึกษาให้ทั่วถึง แต่ก็ยังขาดแคลนทรัพยากรมนุษย์ และขัดสนทางด้านเศรษฐกิจในเกือบทุกประเทศ ย่อมเป็นอุปสรรคในการพัฒนาการศึกษานั่นคือประเทศที่ยากจนครับ อัตราการรู้หนังสือของประชากรจะต่ำเช่น เอธิโอเปีย มาลี ไนเจอร์ มีผู้อ่านออกเขียนได้เพียงร้อยละ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบแปด ตามลำดับครับ ขณะที่ประเทศสาธารณรัฐแอฟริกาใต้และแทนซาเนียนะครับ มีสภาพเศรษฐกิจดีกว่าประเทศทั้งสามนี้ แล้วก็มีอัตราส่วนของผู้รู้หนังสือสูงร้อยละ หกสิบ และ แปดสิบห้า เป็นต้นครับ ต่อมานะครับ เรามาดูในเรื่องของปัญหาและทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมและแนวทางการจัดการของทวีปแอฟริกาครับปัญหาและทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่สำคัญนะครับ ก็เป็นในเรื่องของปัญหาทรัพยากรดินครับ พื้นที่ส่วนใหญ่นะครับ เป็นทะเลทราย สภาพดินจึงไม่เหมาะกับการปลูก การขาดความรู้ในการจัดการทรัพยากรดิน การใช้สารเคมีและยาปราบศัตรูพืชที่ส่งออกให้ดินเสื่อมสภาพครับ ปัญหาทรัพยากรน้ำ เกิดการขาดแคลนน้ำเนื่องจากมีแหล่งน้ำน้อย สภาพภูมิอากาศเปลี่ยนแปลง ฝนไม่ตกตามฤดูกาล การปล่อยของเสียลงสู่แหล่งน้ำทั้งจากโรงงานอุตสาหกรรมและบ้านเรือน การขาดแคลนน้ำสะอาดเพื่ออุปโภคบริโภคครับ ต่อมานะครับเป็นปัญหาทรัพยากรแร่และแร่พลังงานครับแร่และแร่พลังงานหลายชนิดนะครับมีจำนวนลดลงอย่างรวดเร็วการทำเหมืองแร่นะครับนำมาสู่การทำลายทรัพยากรธรรมชาติและสัตว์ป่าครับการทำเหมืองแร่นะครับก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศและภาวะโลกร้อนนั่นเองครับปัญหาทรัพยากรป่าไม้นะครับการตัดไม้ทำลายป่านะครับเพื่อเป็นสินค้าส่งออกนะครับการทำไร่เลื่อนลอยและการทำฟาร์มเลี้ยงสัตว์ซึ่งทำลายพื้นที่ป่าไม้ครับการตัดไม้เพื่อใช้ทำถ่านและฟืนเป็นเชื้อเพลิงการเป็นทวีปที่มีการบุกรุกทำลายป่าไม้มากที่สุดในโลกนั่นเองครับ ต่อมานะครับเป็นปัญหาขยะและสิ่งปฏิกูลนะครับอ่าเป็นเป็นแหล่งลักลอบนำเข้าขยะอิเล็กทรอนิกส์นะครับแล้วก็การขาดเทคโนโลยีกำจัดขยะมีพิษอย่างถูกต้องการสร้างขยะจำนวนมหาศาลจากชุมชนที่ที่อยู่อาศัยการทิ้งขยะลงสู่แม่น้ำต่อมานะครับเป็นปัญหาทรัพยากรป่าไม้นะครับจำนวนสัตว์ป่าหลายชนิดลดลงอย่างรวดเร็วครับพื้นที่ป่าซึ่งเป็นแหล่งอาศัยและแหล่งอาหารของสัตว์ถูกทำลายอย่างมากการล่าสัตว์เพื่อการค้าสัตว์ป่าหลายชนิดมีความเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์นั่นเองครับ สำหรับแนวทางการจัดการปัญหาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับก็จะมีการปฏิรูปกฎหมายและการบังคับใช้นั่นเองครับก็จะมีการปรับรูปแบบของกฎหมายให้มีความทันสมัยมีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดนั่นเองครับการรับความช่วยเหลือจากหน่วยงานต่างๆหรือองค์กรระหว่างประเทศ ก็จะมีการเข้าร่วมโครงการสิ่งแวดล้อมแห่งสหประชาชาติการร่วมลงนามในอนุสัญญาไซเตสการร่วมลงนามในอนุสัญญาว่าด้วยความหลากหลายทางชีวภาพครับแล้วก็การสร้างเอกภาพในการแก้ปัญหานะครับก็จะมีการประชุมเพื่อสร้างความร่วมมือและการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมแล้วก็การรณรงค์ให้ประชาชนเห็นความสำคัญของ ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนะครับ ครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็ได้พูดคุยกันเกี่ยวกับทวีปแอฟริกากันมา อย่างยาวนานแล้วนะครับวันนี้ก็ได้ความรู้ไปอย่างมากมายนะครับ ผมผมก็หวังว่าทุกคนจะนำความรู้ที่มีในวันนี้นะครับไปต่อยอดในอนาคตข้างหน้าได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบ การนำเสนอเพียงเท่านี้ครับก็สวัสดีครับ